สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารของทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม หลังจากที่แพ้กับอิหร่านศูนย์ประตูต่อสอง สำหรับเกมดังกล่าวทีมชาติไทยของพวกเราแพ้กับอิหร่านไปศูนย์ประตูต่อสองหยุดเส้นทางฟุตบอลเอเชียนเกมไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนตัวผมแล้วมองว่าเกมนี้ไทยเราเล่นดีกว่าทุกเกม สู้กับอิหร่านได้สนุก ส่วนสองลูกที่เสียเป็นข้อผิดพลาดส่วนบุคคล ล่าสุดโค้ชหระ อิสระศรีทะโรเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ทำไมไม่สามารถเอาชนะอิหร่านได้ โดยโค้ชหระ อิสระศรีทะโรได้กล่าวหลังเกมว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องๆนักกีฬา สตาฟโค้ชทีมงานรวมถึงแฟนบอลทุกคน เกมนี้น้องๆทุกคนทำได้ดีมาก แต่เราก็มีข้อผิดพลาด เราเสียดายแต่เราไม่เสียใจจากเกมนี้ จุดเปลี่ยนของเกมนี้อย่างแรกก็คงเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราผิดพลาดและเราก็ต้องโดนลงโทษ เราต้องมีสมาธิกว่านี้แน่นอนว่าเราต้องนำมันกลับไปแก้ไข มันเป็นเรื่องการตัดสินใจหน้างาน สำหรับรายการนี้ยอมรับว่าเราไม่พร้อม นักเตะเราขาดสมดุลในขุมกำลัง และผมเชื่อว่าทีมเราจะต้องมีความสมดุลกว่านี้ เราจะต้องไปคุยกันต่อว่าเราจะวางแผนกันอย่างไร ข้อดีของสามทัวร์นาเมนต์ผมมองว่าเราได้เห็นนักกีฬามากกว่า สี่สิบ คน จากทั้งสามทัวร์นาเมนต์ เราจะได้เห็นความแตกต่างว่าใครจะได้ไปต่อ ครับนี่คือคำกล่าวของโค้ชหระ อิสระศรีทะโร สำหรับภารกิจต่อไปของโค้ชหระคือ ฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์เพื่อคัดเอาสามทีมไปลุยโอลิมปิก ขณะที่นพพล ละครพลนายด่านทีมชาติไทยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวช็อตประเด็นร้อนทำให้อิหร่านขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ โดยไทยเสียประตูให้กับอิหร่านตั้งแต่ต้นเกม จากจังหวะที่นพพล ละครพลออกบอลผิดพลาดไปเข้าทางผู้เล่นอิหร่าน จนกระทั่งทำให้เสียประตู ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ขอโทษแฟนบอลพร้อมแคปชั่นว่าขอโทษทีมชาติไทย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทยลีก และฟุตบอลเจลีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ